บนทางเดิน บนทางเดิน เห็ดแหมพี่น้องเห็ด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  เห็ดจ้าเห็ดเห็ดเห็ด เอาไปใส่เหรอพ่อใหญ่ ไปนี่จากเมื่อลิจากข่อยหรอบอกโอ้ยพ่อใหญ่ พี่น้องเบิ้งข่อยออกจากป่าบ่ได้ <laughs> หนักเห็ด ยุ่งจ๋อกระจ๋อ บ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดี โอ้ยถ้าเห็ดเพิงออกเพิงแล้วพี่น้อง ต้น อีหยังก่อนล่ะต้นเฟิร์นนี่ ถ้าเห็ดเพิงออกนี่ ใต้ต้นเฟิร์นนี่โอ้ย เก็บบ่หมดพี่น้อง เห็ดเพิงหวานเพิ่นมักใต้ต้นเฟิร์นจ้ะ โอ้ยเห็นสีเหลืองๆว่าจะเป็นเห็ด ตัวกัน ใบไม้ พี่น้องเบิ่ง ข่อยว่าแม่นเห็ด แห้งพี่น้องป่าแห้งข้างนี้ โอ้ยส่วนมากสิได้เห็ดข้างทาง เมื่อกันเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อกันจ้ะมาเด้อจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านทุกๆคนที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ พี่น้องเบิ่ง นี่เห็ดเผิงป้าเห็ดเผิงแม่นหมดเลยค่ะนี่นี่ นี่ พี่น้องเบิ่ง ช่วงนี้ก็ตอนนี้6:30แล้วค่ะ6 โมงแรงละ แดดยังอันนี้อยู่ น้องเบิ่ง นี่ ทางมาเก็บเห็ด ว่าสิออกไปแล้วเด้ เห็นปลาขางนี่ เป็นตะย่างเขามาย่างเขามาเบิ่งก่อนหน้าว่าซั่น เป็นตะมีเห็ดแท้ โอ้ย เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ตะเว้นสิตกดินแล้วจ้ะ ไปพี่น้องกลับบ้านกันจ้า กลับบ้านกันจ้ากลับบ้านกันจ้า ยุงเยอะแล้วยุงฝรั่งเนี่ยชอบกินเลือดคนไทยจริง พี่น้องเห็ดเหลืองพี่น้องเห็ดทองคำพี่น้อง พี่น้องเบิ้ง เอ้ย เห็ดมันปูฝรั่งเห็ดทอง สร้างหมานตอนแรงเด้อบัดนี้ โอ้ยเห็นเห็ดกะสั่นดีเนาะ พี่น้องเอ้ย บ่เคยพ้อหมองนี่หลายแบบนี้จักเทื่อเลยพี่น้อง เก็บที่บันพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเก็บน้องข่อยเด้อจ้า เดี๋ยวข่อยสิพาไปบ่องอีกว่ามันสมาออกคักออกเนี่ยแท้ นี่ได้ คนเยอรมันเพิ่นมีบ้านแถวนี้แสดงว่าเพิ่นบ่ทันพากันมาย่าง ปกติเพิ่นพากันมาย่างค่ะ อาทิตย์ ย่างออกกำลังกายกันเข้าเจ้าก็หาเห็ดไป มันเยอะมากค่ะพี่น้อง มันเยอะมากวันนี้วันหมาน วันนี้เป็นวันอะไรเนาะวันหมาน โอ้ย เห็ด เพิ่นมั่งสีงอกๆเนาะ โอ้ย มัน เอา เห็ดกระมนหญ้าอยู่บัดนี้พี่น้องเบิ่ง เก็บ สิเก็บหมดบ่ล่ะ จะเก็บยังไงหมดเพิ่นว่าโอ้ย พุ่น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 น่ะพุ่นน่ะพี่น้องพุ่นน่ะพี่น้องเบิ่ง เอาทั้งหญ้าย่านบ่ได้หลายก็เอาทั้งหญ้าจ้ะ เก็บสิหมดบ่นี่สิค่ำก่อนเลยนี่ โอ้ยพี่น้องโอ้ย ฝนบ่ตกมาห้ามเนาะเห็ดเพิ่นก็เลย ขณะนี้ก็เป็น เวลาว่าเป็นสิ6 โมงแล้วบ่พี่น้องข่อยเบิ่งเวลาผิดอยู่นะ โอ้ย พี่น้องเบิ่ง เป็นสั้นๆอยู่จ้ะเบิ่ง โอ้ยเบิ่ง เอาเลยจังไดจังออกแบบนี้ เขาเจ้ามาตัดถางปลาออกแล้วเพิ่นว่าออกบัดนี้ ก็ว่าแม่นเห็ดมันปูแล้วเนาะพี่น้อง ข่อยฮู้แล้วว่าเขาเจ้าเป็นจังเก็บได้คักได้แน่แท้มัน ออกหมู่ใหญ่เพิ่นออกหมู่ใหญ่แบบนี้ตัวนี้ แห้งออกแต่โดนจนแห้งพี่น้องเบิ่ง นี่ม้วนนี่ โอ้ย โอ้ยออกจากป่าบ่ได้แล้วบัดนี้ มันสิได้หาบเมือซะละ <laughs> โอ้ยเห็ดแห้ง บ่มีคนมาเก็บเอา จากออกไปตอนไหนโอ้ยเบิ่งนี่พี่น้องเบิ่งโอ้ย พี่น้องเบิ่งพี่น้อง เห็ดมันปูฝรั่งเพิ่นว่า ย่านนั่น บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานำพี่น้อง อยู่ติดถนนเลยจ้ะนั่นนั่น ปกติคนเยอรมันบ้านซัมเมอร์เฮาเขาเจ้าอยู่แถวนี้ เขาเจ้าสิมาย่างออกกำลังกายกันเลย บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าอัน ยังบ่ทันมาหรือจังใดจ้ะ เพิ่งมีซัมเมอร์แล้วไปเนาะเขาเจ้ายังเมื่อยอยู่เมื่อยทำงานทำการกัน โอ้ยมาเก็บซอยข่อยแม่พี่น้อง ข่อยสิเก็บจังไดเหมิดพี่น้อง นี่ นี่พี่น้องวะ นั่น นี่จ้ะพี่น้องเบิ่งโอ้ย เหยียบไปกับมี่ไง ได้ผายีนมาอย่างดีได้ข่อยพี่น้องเบิ่งคุณ ได้ผายีนเขาป่ากันเลยหมานบ่โอ้ย สร้างเว้าสร้างว่าแท้เนาะ บ่คิดว่าสิหมานแบบนี้เด้นี่พี่น้องเบิ่ง โอ้ย <coughs> ข้อ ข่อยเป็นคนข้อแห้งพี่น้อง เสละมีดเด้ อ้าว ได้เห็นลืมมีดแหละแม่ย่ายอันนี้ ยังไปเลือกออกเอาคนว่า ฝนบ่ตกก็ดีอยู่อย่างพี่น้อง เดี๋ยวปาดขาจากว่า เอาเสื้อเพิ่นไปถิ่มใส่ป่าจ้ะ อยู่ใกล้หนทางพี่น้อง ย่านเข้าเจ้ามาเก็บนะ ไปสิมาเก็บก็มาเก็บติ แต่สิออกหลายปานนี้ โอ้ย ออกทำไม ออกแบบนี้ค่อยก็ ถ้าสิออกแบบนี้ก็ จะเก็บยังไงหมดเนี่ยโอ้ย เฮียละบัดนี้ พี่น้องเอ้ยโอ้ย อุ้ย หลายโพดโพ่พะโลพะงาน โอ้ย จะได้ออกจากป่าตอนไหนนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย พี่น้องเบิ่งโอ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่ง บ่ได้โม้จ้ะบ่ได้โม้จ้ะโอ้ พี่น้องเบิ่งโอ้ เต็มป่านี่เขาว่าเห็ดออกเต็มป่าเป็นจังซี่ตัวนี่ โอ้ย มาทำไมพี่น้องมาเก็บน้ำข่อย ข่อยคือหมานแถมนี้ นี่เป็นมืออะไรทำไมถึงหมานแบบนี้เนาะ เก็บซาบ่ได้พี่น้อง คำที่ละจ้ะ ลาวเอาไปเลือกอยู่เฮือนเพิ่นว่า โอ้ยบ่ ทุกปีบ่ได้เก็บหลายปานนี้เด้อค่ะพี่น้อง ได้เก็บอยู่จ้ะแต่บ่ได้คิดว่าสิหลายปานนี้ โอ้ยแล้วว่าเป็นมือหมานเนาะ คุกเข่าเลยพี่น้องมา เห็นข่อยคุกเข่าบ่จ้ะพี่น้องนั่น โอ้ยถ่ายรูปก็ได้ ถ่ายจับมือหนึ่งเก็บมือหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อกะสิบ่ อันนี้เป็นได พี่น้องเบิ่ง โอ้ยจ้าเบิ่ง อันบ่ได้ใส่รองเท้าผ้าใบหรือขาไม้ทางขาข่อยบาดหมดล่ะ ถ้ามีหมู่เก็บคือสิม่วนข่อยว่า มาเด้อพี่พ่อแม่พี่น้องอยู่ทั้งอัน เหยียบมุนล่ะเฮ้อพี่น้องข่อยเหยียบมุน พี่น้องข่อยเหยียบมุน ข่อยเหยียบมุนจ้ะพี่น้อง โอ้ย คืองามคักงามเนี่ยเสีย โอ้ย อ้าว ขึ้นมาทั้งนอน้อยนอใหญ่แล้วบัดนี้ เป็นนอๆอยู่พี่น้องเป็นนอๆอยู่ โอ้ยเมื่อยละพี่น้องบัดนี้ใส่ละ พุ่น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  ข่อยเห็นโอ้ย ข่อยมาปวดแอวแท้ โอ้ย อีจ้ะ พี่น้องบ่ได้ เขาสิออก โอ้ย มุนละบัดนี้ มุนอับหับละ โอ้ สะพดจะเขาเจ้าได้หลายดอก เขาเจ้าไปพ้อแบบนี้ โอ้ย เก็บบ่หมดดอกนี่ สิได้เมือซื่อๆ ดอกข่อยว่า ข่อยว่าหินขึ้นหัวข่อยละพี่น้อง เอ้ย ข่อย มีแต่ขี้ฝุ่น พุ้นนะ นี่จี้น้อยๆ ออกเต็มอยู่จ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะ ถ่ายรูปกับเห็ดจ้ะพี่น้องเบิ่ง หมานแฮง หมานแฮงจ้ะพี่น้อง หมาน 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 มือหมานค่ะ มือหมาน หมานคักพี่น้อง โอ้ย สั่น สั่นแฮงพี่น้อง เอ้ย